นะคะ
ต้องรอให้ฟักทองสุกก่อนเหรอคะ
ค่ะเพราะว่า เริ่มหอมไหมหรือยังคะเริ่มหอมเลย
ค่ะเริ่มได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงแล้วค่ะ
เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ขณะที่รอฟักทองสุกอีกสักครู่เนี่ยดิฉันแนะนำว่าวิธีการที่เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดเนี่ยนะคะเป็นเห็ดนางฟ้าเนี่ยนะคะวิธีการเตรียมเห็ดเนี่ยเราก็จะฉีกเห็ดเนี่ยให้เป็นสักห้าส่วนอย่างเงี้ยนะคะและค่ะค่ะเนี่ยนะคะ
อืม อ๋อ ทำให้เป็นส่วนเล็กๆก่อนนะคะ อ๋อแบบนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย ค่ะค่ะเนี่ย จะถ้าเราใส่ไปทั้งดอกเนี่ยมันก็จะไม่น่ารับประทานอย่างนี้จะสุกเร็วกว่านะคะ
ค่ะ
คิดว่าฟักทองคงจะสุกแล้วนะคะ เริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะคะเราก็ใส่บวบลงไปเลยค่ะ
อ๋อค่ะ สำหรับเวลาที่เราใช้ในการทำเนี่ย ประมาณแค่ไหนคะ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราก็ดูว่าบวบเนี่ยเริ่ม เริ่มจะสุกเราไม่ให้สุกมากนะคะบวบ
ทำไมเหรอคะ
เราไม่ให้สุกมากค่ะเดี๋ยวเละค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าบวบเริ่มพอสุกนะคะเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ
แต่ละขั้นตอนนี้ต้องให้ผักที่ เราต้มอยู่นี่สุกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช้เป็นเห็ดฟางหรือเห็ดอย่างอื่นคะ
จริงๆเนี่ยเห็ดเนี่ยนะคะของของไทยเรามีเห็ดหลายชนิดนะคะ สำหรับเห็ดเห็ดชนิดนี้เขาเรียกว่าเห็ดภูฐานนะคะบางคนก็นิยมใช้เห็ดฟางนะคะแต่กรณีนี้เนี่ย ดิฉันได้นำเห็ดภูฐานมาใช้ก็ก็ใช้ได้ก็อร่อย
ค่ะ
ใกล้เคียงกันนะคะอร่อยใกล้เคียงกัน
ค่ะ เพราะมีคุณค่าเหมือนกัน
เราก็ใส่ไปเลยนะคะเห็ดนะคะ
ค่ะ
คุณได้กลิ่นหอมไหมคะ
ค่ะ ได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ
เริ่มมีสีสันนะคะ
ค่ะ
แกงเลียงเนี่ยเป็นอาหารของไทยพื้นบ้านที่แบบว่า คุณสมบัติที่อุดมไปด้วยวิตามินนะคะแล้วก็
ค่ะ จากผักเหล่านี้ใช่ไหมคะ
สีสัน รสชาติน่ารับประทานนะคะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อใส่ใส่บวบไปแล้วเนี่ยใส่เห็ดไปแล้วเราก็ น้ำเดือดเราก็ตามด้วยตำตำลึงนะคะ
ค่ะ
ดิฉันจะแนะนำกุ้งนะคะกุ้งเจนะคะ กุ้งเจนี่เราจะทำมาจากผลบุกนะคะเป็นผักชนิดหนึ่งของไทยนะคะเขานำมาดัดแปลงแล้วก็ปรุงรสเป็นกุ้งทำให้เพิ่มเพิ่มความน่ารับประทานชวนรับประทาน
ค่ะ ค่ะอย่างน้อยก็
ของแกงเลียง
มีสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ผักใช่ไหมคะ
ค่ะและประกอบไปด้วยทั้งวิตามินทั้งโปรตีนนะ
ค่ะ
นะคะเราจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ อยากจะให้สุกเร็วนะคะเราอาจจะบักตรงนี้สักเล็กน้อยก็ได้นะคะแต่แต่แต่ว่า
อ๋อ ผ่า
เพราะว่ากุ้งเขาจะสุกมาแล้วเราสามารถใส่ไปได้เลยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรนะคะ
ค่ะ
เราใส่กุ้งไปเลยนะคะ เราจะใส่ ดอกแมงลักเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่ไปทั้งหมดเนี่ยเราจะเหลือไว้ เล็กน้อยเอาไว้ใส่ถ้วย แมงลักนี่หอมมากเลยนะคะใบแมงลักเนี่ย
ค่ะ เป็นสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าหากว่า เรา เราแกงเลียงแล้วเราไม่ใส่ใบแมงลักเนี่ยมันจะแบบมันจะไม่เป็นแกงเลียงเลยนะคะ
ค่ะ เป็นส่วนประกอบสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ นะ
เราก็จะเต็มไปด้วยผักหลากหลายใช่ไหมคะ
ค่ะ
และรสชาติของแกงเลียงล่ะคะ ค่ะ
เราจะปรุงรสด้วย ผงซุปผักผงค่ะคุณทัชมน
อ๋อค่ะ
เราเราจะใช้ซุปผักผงเนี่ย หนึ่งช้อนชานะคะ ซีอิ๊วขาวเราจะใส่ สามช้อนโต๊ะนะคะสำหรับแกงเลียงหม้อนี้นะคะ เราใส่ เราก็เป็นอันว่า เสร็จนะคะ แกงเลียง เสร็จแล้วสุกแล้วเราก็ปิดไฟเลย นะคะปิดไฟแล้วก็ นำมา ตักใส่ถ้วย
กลิ่นหอมมากเลยนะคะ
น่ารับประทานนะคะ
อันนี้เราสามารถรับประทานกับ เป็นกับข้าวได้ใช่ไหมคะ
ค่ะเราเราจะนิยมรับประทานกับข้าวนะคะหรือเราจะทานเฉยๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
ต้องคนข้างล่างเพราะว่าเม็ดข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดหวานเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างค่ะแล้วก็คนขึ้นมาเพราะว่าข้าวโพดหวานนี่ชวนให้รับประทานมากๆเลยนะคะ ผักนี่ก็จะทำให้หอมนะคะ
ค่ะ
นะคะ
นี่คือแกงเลียงที่เสร็จเรียบร้อย
นี่คือ แกงเลียงของไทยนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่ รับชมการทำอาหารแกงเลียงสูตรของไทยนะคะเรียกว่าซุปซุปผักไทยก็ได้นะคะขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ